ครับ เอ้ยไอ้โอ้
เอ้ย
อ่านี่ครับชั้นเชิงของสำนักดาบพุทไธสวรรค์นี่นะครับนั่นแหละ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
อ่า
อุ้ย
โอ้โห ตบมือเลยครับ
พลาดไม่ได้นะครับ คิวก็พลาดไม่ได้นะครับ
ครับอันนี้เป็นการครับอันนี้เป็นการฝึกฝนด้วยความเชี่ยวชาญนะครับนะครับเชี่ยวชาญฝึกฝนมาอย่างดี